สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิป อัน แก้ไขเฉพาะหน้า สำหรับที่ว่าผ้าหน้ากากอนามัยมันหายาก เราหาซื้อบ่ได้ แต่ว่าถ้าเราฉุกเฉินเราจำเป็นต้องออกไปข้างนอก แล้วหม้องคนหลายหลายที่ว่าเราเลี่ยงบ่ได้ สิมาบอกว่าเราสิใช้วิธีแบบใดที่มันสิต้องปลอดภัยถ้าเกิดว่ามีคนมาไอมาจามใส่หน้าเรา แล้วบ่ให้มันซึมซับผ่าน เราหาซื้อได้ตั้งแต่หน้ากากผ้าแม่นบ่จ้ะ นี่มันคือหน้ากากผ้า หน้ากากผ้าเรามีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราใส่แล้วนี่ มันบ่ปลอดภัย เพราะว่าพวกฝุ่น พวกเชื้อโรคอิหยังจั่งซี้มันซึมเข้าไปได้จ้า แต่ว่าเราป้องกันได้โดยที่มีอันนี้ คือมันเป็น เป็นแผ่นผ้าอนามัยแบบเป็นแคฟรีที่เราหาซื้อได้ตามเซเว่นตามร้านค้าทั่วไปแบบบางบางน้อยน้อยจั่งซี้ เราออกมา เราก็มาแกะ เพราะว่านี่ใช้อยู่เด้อจ้า แบบอันมันหาซื้อบ่ได้ เพราะว่าทำงานฝุ่นมันก็หลายแล้วเราก็ป้องกันเชื้อโรคได้ ฉันใช้แบบนี้จ้ะทุกมื้อ เนี่ย หาซื้อแบบนี้มาเลย มาติดใส่กับหน้ากากผ้าจั่งซี้ บ่มีคนเห็นดอก เราติดข้างใน แต่ว่ามันป้องกันได้จ้า ป้องกันเชื้อโรค ป้องกันอิหยังได้นี่ เราปิดแบบนี้เลย อันนี้คือหน้ากากผ้าแม่นบ่ แต่ว่าเราเอาอันนี้มาปิดทางในมัน ปิดข้างใน ติดเข้าไปเลยจ้า แผ่นแคฟรีแบบบางบางเด้อ บ่แม่นผ้าอนามัยไอ้อันนั้นเดะ มันเป็นแข่งแผ่นเค อั่น แคฟรีแบบบางบางอะจ้า ซุมบางบาง ซุมน้อยน้อยที่ว่าเราเวลาเราอยากใส่เพื่อความสะอาดจั่งซี้นะ ของผู้หญิงน่ะ นี่เราเอามาติดจั่งซี้เลย ติดแล้วบัดนี้เราก็ อันนี้คือข้างใน ติดข้างในเด้อจ้า ติดข้างใน ติดข้างใน อันนี้คือเป็นข้างนอก นี่เราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเราได้แล้ว เราบ่ต้องไปย้านว่าเราสิบ่มีหน้ากากผ้าอนามัยใช้ เวลาย่างออกไปข้างนอกมีคนมาจามมาหยังใส่เราจั่งซี้ บ่ต้องย้านอีกแล้ว เราซื้ออันนี้เลย นี่แผ่นผ้าอนามัยนี่ แต่ว่าฟ้าวไปหาซื้อมาตุนไว้เด้อ คันคลิปนี้ออกไปแล้วนี่ คนเขาสิแล่นมาหาเดะ นี่ปลอดภัยดิ สะอาดป้องกันได้ดีกว่า คิดว่าดีกว่าผ้าหน้ากากอนามัยนี่ นี่ล่ะนี่ ป้องกันได้เลยนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ นี่ทุกวันนี้ก็ใช้แบบนี้ล่ะจ้า เพราะว่ามันหาซื้อบ่ได้แล้ว ผ้าอนามัยอยู่ไสก็ซื้อบ่ได้ไอ้หน้ากากอนามัย เพราะเราต้องใช้ มันจำเป็นต้องใช้เดะ คันเราบ่ใช้มันก็บ่แม่น คือเราต้องใช้ เราต้องใช้เฮ็ดแบบนี้เลย คันไผนั่นก็แชร์แหน่เด้อจ้า แชร์ออกไปหลายหลายให้ พี่น้องรู้จักกัน นี่ นี่คืออยู่เกาหลี เขาเจ้าใช้แบบนี้ ข้อยใช้แบบนี้ เพราะว่าผ้าอนามัยมันบ่มี แล้วบัดทีนี้หม้องข้อยเฮ็ดงานนี่ฝุ่นก็หลาย แล้วป้องกันเชื้อโรคป้องกันฝุ่น มันสิมีตั้งแต่หน้ากากผ้า ข้อยก็สิใช้แบบนี้ ข้อยใช้แบบนี้เลยนี่เดี๋ยวนี้ แล้วข้อยก็อยากบอกให้พี่น้องคนไทยเราได้ใช้นำแก้ปัญหาเฉพาะหน้าป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตอนแรกก็ว่าสิบ่เฮ็ดแล้วล่ะ แต่ว่าก็เป็นห่วงพี่น้องคนไทยเรา ซุมที่ว่าเขาเจ้าหาซื้อหน้ากากอิหยังบ่ได้ ก็เลยอยากมาแชร์ อยากมาแชร์ต่อ ส่งต่อให้พี่น้องหลายหลายคนเด้อจ้า ดี ดีอีหลี ข้อยก็ใช้แบบนี้ล่ะ นี่บ่ต้องไปย้านว่าคนสิเห็นแล้วก็บ่ต้องไปอยากอาย เราเอาสุขภาพเราไว้ก่อนนะจ๊ะ ชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้หน่อยนะคะ จ้า คลิปนี้ โอเคจ้ะ ดีบ่หมู่เจ้าว่าข้อยใช้แบบนี้ล่ะ ปลอดภัย สบาย หายห่วง สะอาดพร้อม ไปหาซื้อมาไว้เด้อ มันสิหมดเดะนี่ โอเคจ้า บ๊ายบาย